สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่กำลังร้อนมากๆเลยครับ คือสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ อยู่ๆก็กลับมาปะทะกันดุเดือดอีกครั้งในวันนี้ 13 ธันวาคม 2568 ข่าวสารออกมาเยอะมาก แล้วก็ค่อนข้างสับสนพอสมควรเลยครับ
ใช่ค่ะ ข้อมูลมันหลั่งไหลมาจากทุกทิศทุกทางจริง ๆ สิ่งที่เราจะทำกันวันนี้ ก็คือการพยายามประติดประต่อภาพทั้งหมดจากแหล่งข้อมูลที่เรามี ซึ่งก็เหมือนการรวบรวมแถลงการณ์จากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเลยค่ะ
ทุกฝ่ายนี่คือมีใครบ้างครับ
ก็จะมีทั้งศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 โฆษกกองทัพเรือ แล้วก็โฆษกกองทัพอากาศของไทย แล้วที่สำคัญคือมีแถลงการตอบโต้แบบทันควันจากฝั่งกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาด้วยค่ะ
เอาล่ะครับ เรามาแกะรอยเรื่องนี้กันดีกว่า เป้าหมายของเราก็คือการทำความเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทั้งการสู้รบบนพื้นดิน การยกระดับไปสู่ปฏิบัติการทางอากาศ และที่สำคัญที่สุดคือ สงครามข่าวสารที่ดูจะดุเดือดไม่แพ้กันเลย
เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนที่สุด เท่าที่จะทำได้จากข้อมูลที่ ดูจะขัดแย้งกันอยู่ตอนนี้นะคะ
เริ่มกันที่ภาพบนพื้นดินก่อนเลยนะครับ ดูเหมือนว่าการปะทะจะเกิดขึ้นในหลายจุดมากๆ ไม่ใช่แค่จุดเดียว
ถูกต้องค่ะ ถ้าเราดูแผนที่ตามข้อมูลที่ได้รับมา จะเห็น pattern ที่น่าสนใจมาก คือจุดปะทะมันไม่ได้เกิดแบบสุ่มสี่สุ่มห้าแต่มันกระจุกตัวอยู่ตามช่องเขา หรือจุดผ่านแดนที่สำคัญสำคัญทั้งนั้นเลย
อย่างเช่นที่ไหนบ้างครับ
ก็จะมีที่ช่องอานม้า จังหวัดอุบลราชธานี ช่องจอม จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งจุดเหล่านี้เป็นเส้นทางคมนาคม แล้วก็เป็นจุดยุทธศาสตร์มาแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ มันบอกใบ้เราว่านี่ไม่ใช่แค่การยิงกันเล็กๆ น้อยๆ แต่เหมือนเป็นการพยายามเข้าควบคุมพื้นที่ที่มีความสำคัญทางยุทธวิธี
แล้วความรุนแรงของการปะทะเป็นยังไงบ้างครับ เห็นว่ามีการใช้อาวุธหนักกันพอสมควรเลย
หนักมากค่ะ โดยเฉพาะที่ช่องอานม้า มีรายงานว่าฝ่ายกัมพูชา ใช้ทั้งเครื่องยิงลูกระเบิด หรือที่เราเรียกกันว่าคอ แล้วก็มีจรวด BM-21 ด้วย ที่น่าสนใจคือมีการใช้โดรนติดอาวุธเข้าโจมตีด้วย
โห มีโดรนด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งก็แน่นอนว่าฝ่ายไทยก็ตอบโต้กลับไปทั้งด้วยโดรนทิ้งระเบิด แล้วก็ปืนใหญ่สนับสนุน ส่วนพื้นที่อื่น ๆ อย่างบริเวณเขาพระวิหาร กับภูมะเขือที่ศรีสะเกษหรือปราสาทตาควายที่สุรินทร์ก็มีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องด้วยอาวุธคล้าย ๆ กันค่ะ
พอพูดถึงจรวด BM-21 เนี่ย หลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออก มันคืออะไรครับ แล้วทำไมการใช้มันถึงเป็นเรื่องใหญ่
นึกภาพตามง่าย ๆนะคะ มันคือจรวดหลายลำกล้องที่ติดตั้งอยู่บนรถบรรทุกค่ะ มันไม่ได้มีความแม่นยำสูงเหมือนขีปนาวุธนำวิถี
อ๋อ ครับครับ
แต่มันน่ากลัวตรงที่มันสามารถยิงจรวดออกไปเป็นชุด ชุดหนึ่งอาจจะมี 10-20 ลูก ครอบคลุมพื้นที่ได้กว้างขนาดสนามฟุตบอลเลยทีเดียว
โอ้ แบบว่ายิงทีเดียวหายไปทั้งหย่อมเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันจึงเป็นอาวุธที่เหมาะกับการใช้ถล่มที่มั่น ป้อมค่าย หรือสกัดกั้นการรวมกำลังพลของฝ่ายตรงข้าม การที่อาวุธชนิดนี้ถูกนำมาใช้แสดงว่าการปะทะมันไม่ใช่ระดับหมู่ปืนเล็กแล้ว แต่เป็นการรบเต็มรูปแบบในพื้นที่นั้นๆเลย
แล้วในบรรดาจุดปะทะทั้งหมด มีจุดไหนที่ดูจะเป็นศูนย์กลางของความดุเดือดครั้งนี้เป็นพิเศษไหมครับ
มีค่ะ จุดที่ดูจะเป็นหัวใจของการรบภาคพื้นดินในรอบนี้คือเนิน 677 ที่อยู่ใกล้ๆกับช่องอานมานั่นแหละค่ะ ข้อมูลระบุว่าจุดนี้ถูกระดมยิงอย่างหนักหน่วงมากจากฝั่งกัมพูชา และน่าเศร้าที่การโจมตีระลอกแรกๆทำให้เราสูญเสียทหารพลรบพิเศษไปหนึ่งนาย
การสูญเสียทหารพลรบพิเศษนี่ถือเป็นเรื่องใหญ่มากเลยใช่ไหมครับ มันต่างจากทหารราบทั่วไปยังไง
ใหญ่มากค่ะ เพราะคนกลุ่มนี้คือหน่วยรบที่ดีที่สุดของกองทัพ ผ่านการฝึกที่เข้มข้นและยาวนานที่สุดกว่าจะสร้างขึ้นมาได้แต่ละคน การสูญเสียไปหนึ่งคนจึงไม่ใช่แค่เรื่องของจำนวน แต่คือการสูญเสียขีดความสามารถที่สำคัญมากๆของกองทัพไปเลย
ครับ มันสะท้อนว่าการสู้รบที่เนิน 677 นั้น รุนแรงถึงขีดสุดจริง
ใช่ค่ะ รุนแรงมาก
ๆ แล้วสถานการณ์ล่าสุดที่เนิน 677 เป็นยังไงครับ
ท้ายที่สุดแล้วกองทัพบกไทยก็แถลงว่าสามารถผลักดันและเข้ายึดพื้นที่เนิน 677 กลับคืนมาได้ 100%แล้วค่ะ และที่น่าสนใจคือทันทีที่ปฏิบัติการสำเร็จ เพจ Facebook ของสำนักโฆษกกระทรวงกลาโหมไทยก็มีการโพสต์ข้อความปลุกใจทันทีเลย
อ๋อ ที่มีอ้างอิงเนื้อเพลงชาติทำนองว่าเราสู้ไม่ถอยจนก้าวสุดท้ายอะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ซึ่งมันชัดเจนว่าเป็นการสื่อสารโดยตรงกับคนในประเทศ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจ แล้วก็ตอกย้ำความชอบธรรมในการปฏิบัติการครั้งนี้
การรบภาคพื้นดินนี่ก็ดุเดือดมากแล้วนะครับ แต่ถ้าเรามองว่านั่นคือการชกกันด้วยหมัดล้วนๆ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมา มันเหมือนกับว่ามีฝ่ายหนึ่งตัดสินใจหยิบอาวุธหนักขึ้นมาใช้เลย มันคือจุดที่เปลี่ยนเกมของความขัดแย้งนี้อย่างสิ้นเชิง
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากค่ะ เพราะนี่คือจุดเปลี่ยนจริง ๆ เมื่อความขัดแย้งมันถูกยกระดับจากการรบภาคพื้นดิน ไปสู่ปฏิบัติการทางอากาศ มีการใช้เครื่องบินขับไล่ F-16 ของกองทัพอากาศไทย เข้าโจมตีเป้าหมายในฝั่งกัมพูชา
โห ใช้ F-16 เลยเหรอครับ นี่คือการยกระดับที่น่าตกใจมาก อะไรคือเป้าหมายที่สำคัญขนาดที่ต้องส่งเครื่องบินรบที่ทันสมัยที่สุดของเราเข้าไปจัดการเลยครับ
จากข้อมูลที่เรามีนะคะ มันมีปฏิบัติการโจมตีทางอากาศครั้งสำคัญอย่างน้อย2ครั้งค่ะ เป้าหมายแรกคือบังเกอร์คอนกรีตใต้ดินในพื้นที่ที่เรียกว่าบ้านสามหลัง
บังเกอร์คอนกรีต
ใช่ค่ะ เหตุผลที่ฝ่ายไทยให้ไว้คือ หน่วยข่าวกรองตรวจพบว่ามีการสร้างบังเกอร์คอนกรีตเสริมเหล็กอย่างแข็งแรงซ่อนอยู่ใต้ดิน ซึ่งปืนใหญ่หรืออาวุธภาคพื้นดินธรรมดาไม่สามารถทำลายได้ และมันยังคงเป็นภัยคุกคามต่อทหารราบของเราที่พยายามจะเข้าเคลียร์พื้นที่อยู่ตลอดเวลา
หมายความว่าจำเป็นต้องใช้อาวุธที่มีอำนาจทะลุทะลวงสูงจากอากาศเท่านั้น
ถูกต้องค่ะ ดังนั้นจึงต้องใช้ F-16 ทิ้งระเบิดนำวิถีที่มีอานุภาพสูงเพื่อทำลายเป้าหมายนี้โดยเฉพาะ ซึ่งตามรายงานของฝ่ายไทยก็ระบุว่าปฏิบัติการสำเร็จสามารถทำลายบังเกอร์ได้ และทำให้ทหารกัมพูชาที่อยู่ในนั้นเสียชีวิตไป 6 นายค่ะ
นั่นคือเป้าหมายแรก และเป้าหมายที่2แล้วครับ เห็นว่าแปลกกว่านั้นอีก
เป้าหมายที่2นี่แหละค่ะที่กลายเป็นประเด็นถกเถียงอย่างมาก เพราะมันไม่ใช่ที่มั่นทางทหารโดยตรง แต่เป็นบ่อนคาสิโนขนาดใหญ่ที่บ้านธมดาจังหวัดโพธิสัตว์ซึ่งอยู่ในฝั่งกัมพูชา
เดี๋ยวสิครับ บ่อนคาสิโนเนี่ยนะ มันเป็นเป้าหมายทางทหารได้ยังไง การโจมตีแบบนี้มันเสี่ยงมากที่จะถูกมองว่าเป็นการโจมตีเป้าหมายพลเรือนในสายตาชาวโลกนะครับ
ประเด็นนั้นสำคัญมากค่ะและเป็นสิ่งที่ฝ่ายกัมพูชาหยิบยกมาโจมตีไทยอย่างหนักแน่นอนแต่เหตุผลที่ทางกองทัพเรือของไทยให้ไว้ก็คือมีข้อมูลข่าวกรองที่ชัดเจนว่าบ่อนคาสิโนแห่งนี้ไม่ได้ถูกใช้เพื่อการพนันอย่างเดียว
อ้าว แล้วเขาใช้ทำอะไรครับ
คือถูกดัดแปลงให้เป็นฐานบัญชาการและเป็นที่ตั้งของอาวุธหนักที่ใช้ยิงข้ามมายังฝั่งไทยที่จังหวัดตราดหรือที่เรียกว่าปฏิบัติการตราดตราปลปักนั่นแหละค่ะ
ก็คือเป็นการใช้สิ่งปลูกสร้างพลเรือนเป็นเกราะกำบัง
ตามคำกล่าวอ้างของฝ่ายไทยเป็นแบบนั้นเลยค่ะลักษณะการโจมตีที่บรรยายไว้ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงมากคือ F-16 ไม่ได้ถล่มทั้งตึกแต่เป็นการทิ้งระเบิดเจาะเกราะลงไปที่ช่องเปิดด้านบนของตัวอาคารซึ่งเป็นตึกสูง 8-10 ชั้น
อ๋อ เพื่อให้ระเบิดทำงานจากข้างใน
ใช่ค่ะเพื่อให้ระเบิดทำงานจากภายในสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงกับกองบัญชาการที่อยู่ข้างในโดยที่โครงสร้างภายนอกอาจจะยังคงรูปอยู่
ในแหล่งข้อมูลของเรามีคลิปเสียงภาษาเขมรที่บรรยายเหตุการณ์นี้ด้วย ซึ่งมันให้มุมมองจากคนที่อยู่ในพื้นที่ได้ดีมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะเป็นเสียงบรรยายที่ค่อนข้างตื่นตระหนกเล่าว่าอาคารคาสิโนที่เมืองเวลละแวงถูกเครื่องบิน F-16 ของไทยโจมตีในช่วงเช้าของวันที่ 13 ธันวาคมจนพังพินาศซึ่งมันช่วยยืนยันว่าการโจมตีเกิดขึ้นจริงและรุนแรงมากทำให้เราเห็นภาพผลกระทบจากปฏิบัติการทางทหารที่เกิดขึ้นจริงๆ
โอเคครับ เราเห็นการรบภาคพื้นดินที่ดุเดือด มีการใช้กำลังทางอากาศเข้าทำลายเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจง แต่มันเหมือนมีสมรภูมิอีกแห่งหนึ่งที่กำลังต่อสู้กันอย่างเข้มข้นไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือสมรภูมิของข้อมูลข่าวสาร
ถูกต้องเลยค่ะนี่คือสงครามข่าวสารหรือ information warfare ที่เกิดขึ้นคู่ขนานกันไปและบางทีอาจจะสำคัญกว่าการรบด้วยกระสุนจริงด้วยซ้ำเพราะมันคือการต่อสู้เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำของตัวเอง
และทำลายความน่าเชื่อถือของอีกฝ่ายหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เรามาเริ่มที่เรื่องเล่าจากฝั่งไทยก่อนดีกว่า อะไรคือเหตุผลอย่างเป็นทางการที่ไทยใช้ในการเปิดปฏิบัติการทางทหารทั้งหมดนี้ครับ
ฝ่ายไทยใช้คำว่าปฏิบัติการตราดตราประปักค่ะโดยให้เหตุผลว่าเป็นปฏิบัติการเชิงป้องกันตัวหรือ preemptive โดยอ้างว่าหน่วยข่าวกรองตรวจพบการเคลื่อนไหวที่น่ากังวลอย่างยิ่งคือมีการเสริมกำลังทหารและอาวุธหนักของกัมพูชาเข้ามาประชิดแนวชายแดนด้านจังหวัดจันทบุรีและตราดอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งฝ่ายไทยตีความว่านี่คือภัยคุกคามโดยตรง
ใช่ค่ะเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่ออธิปไตยและความมั่นคงของประเทศจึงจำเป็นต้องปฏิบัติการทางทหารเพื่อหยุดยั้งภัยคุกคามนั้นก่อนที่จะเกิดขึ้นจริง
นั่นคือเรื่องเล่าจากฝั่งไทย แต่แน่นอนว่าทางกัมพูชาก็มีเรื่องเล่าของตัวเองที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย พวกเขาตอบโต้เรื่องนี้ทันทีเลยใช่ไหมครับ
ทันทีและแข็งกร้าวมากค่ะ กระทรวงกลาโหมกัมพูชาออกแถลงการตอบโต้แทบจะทันที ประเด็นหลักๆ เลยคือ ปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงทุกข้อกล่าวหาของไทย บอกว่าเรื่องที่ไทยอ้างว่ากัมพูชากำลังจะโจมตีนั้นไม่เป็นความจริงเลยแม้แต่น้อย
แล้วพวกเขามองว่าข้อมูลที่ฝ่ายไทยนำเสนอคืออะไรครับ
ในแถลงการใช้คำว่าข้อมูลเท็จหรือ false information ที่ฝ่ายไทยจงใจสร้างขึ้นมาเพื่อใส่ร้ายป้ายสีกัมพูชาโดยเฉพาะเลยค่ะ
โห แรงมาก
หนักไปกว่านั้นคือเขากล่าวหาว่าเป้าหมายที่แท้จริงของไทยคือการสร้างข้ออ้าง เพื่อให้ตัวเองมีความชอบธรรมในการใช้ความรุนแรง และขยายการรุกรานเข้ามาในดินแดนของกัมพูชา
พูดง่ายๆ คือเขากำลังบอกว่าไทยเป็นฝ่ายเริ่มก่อนและกุเรื่องขึ้นมาเพื่อหาเรื่องรุกรานพวกเขา
ถูกต้องค่ะ เป็นการกล่าวหาที่รุนแรงมากเหมือนหนังคนละม้วนเลย
คนละม้วนอย่างสิ้นเชิงเลยครับ
ในแถลงการของกัมพูชายังยืนยันจุดยืนด้วยว่า พวกเขายึดมั่นในการแก้ไขข้อพิพาทด้วยสันติวิธีมาตลอด และเรียกร้องให้ไทยหยุดเผยแพร่สิ่งที่เขาเรียกว่าข้อมูลเท็จทันที เพราะมองว่ามันเป็นเจตนาที่จะเบี่ยงเบนความสนใจจากการที่ไทยกำลังละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศเสียเอง
เดียวคงไม่พอ มันต้องมีหลักฐานมาแสดงกันด้วย ฝ่ายไทยพยายามพิสูจน์การกระทำของตัวเองยังไงบ้างครับ โดยเฉพาะประเด็นอ่อนไหวเรื่องการโจมตีที่อาจกระทบพลเรือน
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ และฝ่ายไทยก็รู้ดีว่าต้องตอบโต้ข้อกล่าวหานี้ให้ได้ ทางโฆษกกองทัพอากาศเลยออกชี้แจง โดยนำสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าหลักฐานมาแสดงต่อสาธารณะ
หลักฐานที่ว่านั่นคืออะไรครับ
เป็นคลิปวิดีโอที่บันทึกจากกล้องบนโดรนค่ะ เป็นภาพการโจมตีทางอากาศสองครั้ง แต่ที่น่าสนใจมากๆ คือ มันไม่ใช่คลิปจากเหตุการณ์ในวันที่ 13 ธันวาคมนี้นะคะ แต่เป็นคลิปเก่าที่บันทึกไว้ตั้งแต่วันที่ 8 ธันวา
เอ๊ะ เดี๋ยวนะครับ การเอาคลิปเก่าจากวันที่ 8 มาชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ 13 เนี่ย มันจะฟังขึ้นเหรอครับ อีกฝ่ายอาจจะโต้กลับได้ง่าย ๆ เลยว่ามันคนละเหตุการณ์กัน
นั่นเป็นจุดที่แหลมคมมาก และเป็นหัวใจของสงครามข่าวสารเลยค่ะ ในมุมมองของกองทัพอากาศไทย เป้าหมายของคลิปนี้ไม่ใช่การพิสูจน์เหตุการณ์วันที่ 13 แบบตรงๆ แต่การสร้างเรื่องเล่าที่ใหญ่กว่านั้น
อ๋อ
พวกเขาต้องการจะสื่อสารว่า 1. ปฏิบัติการทางอากาศของไทยมีความจำเป็นและได้สัดส่วนกับภัยคุกคาม และ 2. พวกเขาใช้อาวุธนำวิถีที่มีความแม่นยำสูง โจมตีเฉพาะเป้าหมายทางทหารเท่านั้น เพื่อแสดงให้เห็นว่าพวกเขาพยายามอย่างที่สุดที่จะลดผลกระทบต่อพลเรือน
ก็คือเป็นการใช้หลักฐานเก่าเพื่อสร้าง pattern หรือรูปแบบพฤติกรรม เพื่อเสริมความน่าเชื่อถือให้กับการกระทำในปัจจุบัน
ถูกต้องค่ะ มันคือการบริหารจัดการการรับรู้ หรือ perception management พวกเขาต้องการตอกย้ำภาพว่าเราคือฝ่ายป้องกันตัว เราแม่นยำ และเราพยายามทำตามกฎแล้วนะ เพื่อหักล้างสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าเป็น fake news จากฝั่งกัมพูชา ที่พยายามจะวาดภาพว่าไทยเป็นผู้รุกรานที่โจมตีมั่วซั่ว มันคือการใช้ภาพมาสู้กับคำพูดโดยตรงเลยค่ะ
สรุปแล้วสถานการณ์ที่เรากำลังมองตอนนี้มัน ซับซ้อนกว่าแค่การยิงกันตามชายแดนมากเลยนะครับ มันคือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในหลายมิติพร้อมกัน มีทั้งการรบภาคพื้นดินในจุดยุทธศาสตร์ มีการยกระดับไปสู่การโจมตีทางอากาศด้วยอาวุธที่รุนแรงที่สุด และที่ดำเนินไปพร้อมกันตลอดเวลาก็คือ สงครามข้อมูลข่าวสารที่แต่ละฝ่ายต่างสร้างเรื่องเล่าของตัวเองขึ้นมา
ใช่เลยค่ะ สิ่งที่น่าสนใจเมื่อมองภาพใหญ่ขึ้น คือเราได้เห็นกระบวนการที่ความขัดแย้งระดับท้องถิ่น สามารถบานปลายกลายเป็นประเด็นความสำคัญระหว่างประเทศได้อย่างรวดเร็วมาก มันไม่ใช่แค่เรื่องทหารสองฝ่ายแล้ว แต่มันลากเอาเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศ การโฆษณาชวนเชื่อ และเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างโดรนและโซเชียลมีเดียเข้ามาเป็นเครื่องมือสำคัญ ในการสร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำของฝ่ายตน
และลดทอนความน่าเชื่อถือของอีกฝ่ายหนึ่ง ในสนามรบแห่งการรับรู้
ถูกต้องที่สุดค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่ประเด็นสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ลองขบคิดกันต่อนะครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้เจาะลึกกันในวันนี้ จะเห็นภาพที่ขัดแย้งกันอย่างสุดขั้ว ฝ่ายหนึ่งบอกว่ากำลังป้องกันตัวเองจากภัยคุกคามที่กำลังจะเกิดขึ้น ด้วยปฏิบัติการที่จำเป็นและแม่นยำ
ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งตะโกนบอกชาวโลกว่าตนเป็นเหยื่อของการใส่ร้าย เพื่อสร้างฉากสำหรับการรุกราน
ครับ มันจึงนำไปสู่คำถามที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับเราทุกคนที่เฝ้าสังเกตความขัดแย้งในยุคข้อมูลข่าวสารแบบนี้ว่า ท่ามกลางหลักฐานที่ต่างฝ่ายต่างคัดสรรมานำเสนอให้เราเห็น เราจะสามารถขีดเส้นแบ่งที่แท้จริงระหว่างการป้องกันตัวตามสัดส่วน กับการรุกรานได้อย่างไร